ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
สรุปประเด็นข่าวที่น่าสนใจตลอดวันนี้ เข้าสู่วันที่สามของเหตุถนนทรุดตัวสถานการณ์คลี่คลายชุมชนเข้าสู่ภาวะปกติวชิระพยาบาลเปิดบริการเต็มรูปแบบทุกแผนก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังเหตุการณ์ถนนสามเสนทรุด ผู้กำกับสน.สามเสนเผยอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเอาผิดผู้เกี่ยวข้องเหตุถนนสามเสนยุบรอผู้เชี่ยวชาญชี้ชัดอุบัติเหตุหรือประมาท วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยคาดเทปูนถนนยุบคืนนี้ได้ระดับที่ต้องการการดำเนินงานเป็นไปตามแผนยังกังวลอาคารสน.สามเสนและสายไฟที่เกี่ยวรั้งตัวอาคาร นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีใหม่เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเข้าปฏิบัติงานขอทุกอย่างราบรื่นยืนยันไม่มีเครื่องรางของขลังเชื่อทุกอย่างอยู่ที่ใจขณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบอัญเชิญองค์นรสิงห์จำลองกลับมาประดิษฐานระเบียงชั้นสองตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งสิริพงษ์ย้อนพรรคเพื่อไทยสภาล่มอย่าโทษคนอื่นเพื่อไทยเสนอร่างกฎหมายเองล้มเองไม่สนใจทำหน้าที่ฝ่ายค้านแต่ถ้ากฎหมายผ่านก็เคลมว่าตัวเองมีส่วนร่วมวันนอชี้เหตุสภาล่มวันนี้เป็นสถานการณ์เฉพาะและอยู่ระหว่างปรับตัวเชื่อไร้ปัญหาวันแถลงนโยบายเหตุประชาชนจับตาดูอยู่พร้อมปัดตอบตั้งผู้กองแคทช่วยงาน โสพลบอกเป็นสิทธิ์ฝ่ายค้านอภิปรายคุณสมบัติรัฐมนตรีบุรีรัมย์บอกโดนมองเป็นนอมินีเนวินนานแล้วยืนยันคดีเขากระโดงหัวสวไม่หายนายกประกาศไฟเขียวกองทัพหากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารุนแรงยันใช้ดุลยพินิจทางการทหารได้เต็มที่ไม่ต้องเหลียวหลัง มาอีกแล้วกัมพูชาพาคณะ ไอ โอ ที ลงพื้นที่ชายแดนติดบ้านหนองย่าแก้วสถานการณ์ชายแดนสระแก้วอย่างสงบแต่ตึงเครียด ชยิกาวงศ์นภาจันทร์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศห่วงฉีก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เปิดช่องกัมพูชาดึงพื้นที่พิพาทขึ้นศาลโลกฉวยโอกาสใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนวิจารณ์สนั่นหนังสือด่วนจากรัฐสภาขอตัวผู้กองแคทร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์ช่วยงานประธานสภาในฐานะนักประชาสัมพันธ์ธรรมนัสลั่นวงการกีฬาถึงเวลาต้อง big cleaning ก่อนการกีฬาโลกจะลงทัณฑ์กีฬาไทย พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองยืนยันหนักแน่นไม่ขอร่วมวงการเมืองแม้เพื่อนร่วมรุ่นอย่างพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยกลาโหมจะทาบทามพร้อมเผยหลังเกษียณยังคงพร้อมช่วยงานกองทัพต่อไป กองทัพบกจัดพิธีสดุดีกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์กรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อรำลึกและยกย่องวีรกรรมอันกล้าหาญของทหารผู้เสียสละณกองบัญชาการกองทัพบก รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์แจงไม่เป็นความจริงปมทักษิณไปช่วยคุมงานลอกท่อเผยยังติดเงื่อนไขไม่สามารถนำมาเทียบกรณีเสกโลโซได้กรมควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าพบแมวป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ตำบลลาดสวายจังหวัดปทุมธานีกำหนดเขตโรคระบาดสัตว์ชั่วคราวรัศมี ห้า กิโลเมตรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่น้ำปิงไหลเชี่ยวเพิ่มระดับสูงต่อเนื่องล้นท่วมชุมชนในตัวเมืองเชียงใหม่ขณะที่ชลประทานเชียงใหม่ประเมินหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำระดับน้ำจะทรงตัวและค่อยๆลดลงส่วนปางช้างตระกูลแสนดูช้างดูดอยอำเภอแม่แตงเร่งย้ายช้างแปดเชือก
ขับรถอย่างปลอดภัยควรใส่ใจกฎจราจร ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก สาระข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยสาธารณะ และพบกับเราได้ในข่าวต้นชั่วโมงทุกสถานีวิทยุในเครือกองทัพบก